สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับอ่ะสายโรบิ้นราณีนะครับ เคลียร์ใจกันก่อนนะครับ อันนี้คือราณีโรบิ้นนะครับ หรือแรบบิทหรือบากิต้านะครับ อันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไม่มีสติกเกอร์โรบินเดี๋ยวพี่จะบ่นผมอีก ตัวนี้สวย ยี่สิบหกซีซี โช้คออโต้ นี่โช้คออโต้นี่ นี่ เวลากำคันเร่งแล้วมันจะดีดกลับ ลานดึงปกติแต่ไม่หนัก สภาพสวยเลี่ยมมงมงเลยนะครับ นี่ราณี อ่า ปึ๊บ นี่สติกเกอร์หางเห็นไหมครับ บี อาร์ สองหกศูนย์ ปึ๊บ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 นี่มีหัวอัดจระบีให้ด้วยนะครับ สวยครับตัวนี้ครับ คันเร่งแว้นแว้นสไตล์โรบินเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะ น้ำหนัก สี่โลครึ่ง ยี่สิบหกซีซี สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ โอ้ เครื่องแน่นๆเลยครับ นี่กำคันเร่งก่อนให้โช้ค โช้คมันดีดกลับก่อน โช้คมันจะดีดกลับมาให้ อ่า เร่งดู รอบเร่งดีครับ นี่ใช้งานน้อย เหมาะมากกับผู้สูงวัยแม่บงแม่บ้าน ชื่นชอบแบรนด์โรบินญี่ปุ่นนะครับ เกาะแล้วก็กระตุกได้เลย เบาๆ ของแถมมีใบมีดใหม่กับสายสะพายสองรายการนะครับ ตำหนิยังไม่เจอนะ ตำหนิยังไม่เจอ สวย สติกเกอร์เลี่ยมเลยนะครับ นี่หัวเกียร์ลื่นๆ อะไหล่ก็เยอะนะ ถังถึงมีหมดแล้ว แล้วก็เสื้อลูกก็ผลิตเสร็จแล้วนะครับ คาบูหัวเกียร์มีหมดแล้วตัวนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมาเทนด้วยที่ดูแลพวกเราชาวมือสองญี่ปุ่นนะครับ มีผลิตอะไรให้หมดแล้ว ดึงอีกทีไหมเอาเลิกเอาชัยนะครับ นี่ เครื่องดีฮะ ชอบเลี่ยมๆตัวนี้เลยนะครับ อ่า เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบหกซีซีนะครับ ประกันเครื่องให้ร้อยยี่สิบวัน ร้อยยี่สิบวัน แล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ อ่ะ สวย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 ปึ๊บปั๊บ นี่มุมนี้ อ่ะ จัดไปครับ ใครชอบสวย ชอบแบรนด์ สวัสดีครับ